นอนรอครับบางหันก็เจ้าโทรมา ว่าที่มีของมาส่งมาสั่น ถ้าที่มาย่ามใดก็ได้รถก็ได้โอ้ยมาส่งแล้วบ่เฮ้อ น้ำตะละอาบอยู่นอนครับมื้อนี้เมื่อย โอ้ยมาละรถโอ้ยไปเอาของจะบาทก่อนครับ นี่ครับวันนี้รถส่งของมาฮอดแล้วครับอีอย่างน้อยครับนี่ ได้เสียค่าส่งบ่ครับนี่ มาฮอดแล้วครับบ่รู้ว่าอีหยังคือกันเด้อครับบัดนี้
สองร้อยเก้าสิบเก้าครับ
อ๋อครับผมขาเอาขากล้องถ่ายทอดสดผมตัวนี้
ครับก็วันนี้บ่ได้จ่ายเงินครับ
อันนี้บริจาคเงินบ่ครับ เอาคือดีแท้ อ๋อมีซองอันมาสั่นครับโอ้ มีคนฝากมาให้พร้อม ครับ เฮาก็ได้เรียบร้อยครับบาทนี่ มีฮอด ของสั่งเองครับ ก็เจ้า เอฟ ซี ส่งมาให้พร้อมกล่องหนึ่งบ่รู้ว่าอีหยังครับปกติไปไปเบิ่งก่อน ฮู้ ฮู้ เอา มันผู้ใดก็มาเล่นน้ำอยู่ทวนทวนอยู่ทางนี่เนาะ สวัสดีค่ะ ครับผมฮะ อันมี เอฟ ซี ส่งของมาให้พร้อมเป็นกล่องมาม่าบ่รู้ว่าอีหยังเพิ่นว่ามาพร้อมกันเลย เอาว่านี่เฮาตั้งขาตั้งกล้องมาครับ เอามาเอา
มีคนส่งมาให้ติ
แห้งทะลาอาบน้ำอยู่มื้อนี้ พี่มีคนส่งมาให้พี่อันนี้ ของคนจาก เอฟ ซี นี่ ใช่ครับ นี่ของคนจาก เอฟ ซี มันส่งมาให้ แกะเบิ่งแหน่ อืม
อ๋อ
ใส่ล่ะ
ว่าแม่นของขวัญน้องส่งของมาให้อะรีวิว
อ๋อ น้องส่งของมาให้รีวิวให้
อ๋อ
ปลาแห้งติ
ปลาแห้ง
ปลากูได้กินปลาแห้งแล้วมื้อนี้
อ๋อ
ปลาแห้งกับตำบักหุ่งก็ติแซ่บเนาะใส่
อ๋อ
ปลาด
เออเออเออ
มันก็ส่งฮอดเร็วแต่ว่าเนาะ
ถึงจะน้อยแต่ก็คือน้ำใจ
กูจะว่าหน่อยเด้อนี่หลายอยู่เด้อนั่นเด้อ
หลายอยู่เด้อนี่
เออ
แค่ละสิบบาท
แม่น
ปลาแห้งเขื่อนลำปาว
ถ้าเป็นป่าบ้านเฮาแผ่นละสิบบาทเนาะ จากเขื่อนลำปาวครับน้องอยู่บ้านส่งมาให้น้องกำลังขายปลาแห้งคือกันครับ
อ๋อ ค่ะ อุ้ยน้องขึ้นหาฮักแท้
เดี๋ยวจะติ รีวิวให้ว่าแซ่บบ่ แซ่บแน่นอน
อันนี้สร้างเองก็ตื่นเต้นดอกนี่ใช่
อันนั้นสร้างเองครับบ่ตื่นเต้น
เอาไว้ทะไลสดขายของเนาะ
หอมอยากตำบักหุ่งเลยบาทที่นี่
อันนี้ปลาแห้งเขื่อนลำปาวมันจะเป็นแบบเป็นกินแบบบ่คือปลาทงเด้
อืม เด็กการเดี๋ยว
ดูซิดู
ใส่ไปเปิดได้เปิดโอ้ยไปเปิดวางกันโฮมๆนะฮ้อนแดดเออ
ว้าคนไหนก็อีส่งมาหมามาให้ปะ
ก็เปิดวางกันโฮมจังซี่ได้ไหมเนาะ
สภาพอาจจะแบบบ่ได้แต่งหน้าเนาะมื้อนี้เฮ็ดเวียก
เฮ็ดเวียกเบิดมือมานี่
ซักผ้า ซักแผลซักแผล ไฟไลฟ์สดค่ะ เอาไว้เผื่อ
เบิ่งกันนะ
เผื่อได้ใช้แต่ว่าก็ได้ใส่ซุมื้อล่ะ เพราะว่า
คืออีหยัง
อันนี้เป็นอย่าง โอ้โห ขาโคตรหนาเลยอ่ะ
โอ้
โอ้สมราคาเขาอยู่
ได้การได้การสีกออกกันนะ เฮ็ดเป็นบ่
บัว เป็นไงวะ นี่บ่ แต่บ่เคยติดนะ
ขหมุนมันมีโตหมุนบ่เออ
อ๋อ
โอ้ดันจับเหล็กตั้งใส่น้ำเนี่ย
เอามาเขาจับกล้องหน่อยของมา มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง
แห้งเท่าไหร่อาบน้ำอยู่
มีไฟปรับระดับได้สิบระดับนะคะ ตรงนี้เคอรี่เขา
อืม
ส่งล่าช้าค่ะ เพราะว่าช่วงนี้โควิดเขาแบบส่งของกันเยอะนะคะ บุ้ยกูบอกไทยพร้อมปะ
โอ้ครบชุดครบชุด
โอ้ยครบสุดครบเซต ถ้าเมืองเนาะค่ะไล่สดได้สปอตไลท์โอ้ได้สันนี่มาใหม่สิมวนทำใด
สิบ่ได้
บ่ต้องมาใส่ไฟโคมไฟหยังซองหนาแล้วบัดนี้
สิบ่หาวดองดองสิบ่เรียนตีลังกาพุ่นติเฮา
<laughs>
เดี๋ยวลองก่อน
อุ้ยเลิศเลิศเลิศ อือหือ เฮียนก็สิหกแน่เนาะ
อืม
<laughs> บ่ทันได้เมียนหยังอยู่
ถ้าละเมียงเนาะถ้าเมียงก็สะอาดทั้งตัว
อืม เลือดเลือดอีหลี
ได้สูงทำใดเนี่ย
มันก็ได้สูงอยู่นะ มันเห็นบ่ปรับระดับตรงนั้นได้
นั่นนะ
สั่งแต่เขาเฮ็ดได้บัดกูเฮ็ดเองน่ะนะถือแต่เขาด่า
นี่เด้ อืม
โอ้ว่าซั่นติ
อืม
โอ้ว่าซั่นติ
มันก็จะได้สูงอยู่
โอ้โห
ก็ได้ประมาณนี้
เออเออเออได้สูงอยู่ เหงื่อคือแตกคัก <laughs> คนขี้ร้อนเนาะ
หวานอยู่เลย อืม
ว้าว เราก็สิตื่นเต้นแหน่เพราะว่าเราบ่เคยเห็น
ตัวนี้ก็เอาไว้ถ้าเอาไว้มองนี้ อืม
<laughs> แม่น
พักกันยางคือยางเขาเรียนอะไร โจ โฮ โฮตัวเรื่องเขาจะเรียนตัว
อร่อยอะไร
ลูกสาวก็โอ้ยอะไรอยู่ แต่ขาตั้งกล่องเขาเนี่ย จะเพิ่งเสียบแม่มันเลยก็ได้ เฮ้ย
อันนั้นมันหยังล่ะสู มันหยังล่ะสู
ขาตั้งมองกล้อง
อ๋อ ตั้งข้างๆข้างๆ
กูเสียบใส่เนาะมันนะ
มันอาจจะมีให้อ่านอยู่นะเธอเนี่ยนั่นๆๆมันมีคู่มือให้อ่านอยู่
นี่เลย ต้องมีน็อตอีกสิ ฮะ มันต้องอยู่หม่องนี้เด้โทรศัพท์เฮา
เอาเหรอ
แยบหนึ่งนี่เด้หม่องเสียบอันนี้มันนี่ อย่าเพิ่งนะครับเด้อกะสิงงๆกับซ้อๆป่าๆอยู่นะ
อ่ะซ่อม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 ไล่ ออนซ้อนข้อมันนะ
ให้ลา ซีแว ฮิริซีย ซา ลูกสาวหัวอย่างเดียว เทสสอบเทสมันไม่น่าลองเพลงนะครับเนี่ยเนี่ยแต่ตอนสดครับวันนี้ก็จะมาพอกับซองโจโรคจำครับเออในการตะละเนาะเสียบย่างมันสิบสี่องศาเออได้ได้ได้
แตกเดี๋ยวต้องถ่าตั้งหลายมือถ่าเกือบอาทิตย์
ในการตะละ <laughs> โอ้ยพี่เด็กขามันนะฮะมันกูกบาอยู่หาบ่เห็น เออ โอ้ยนี่เด้ ใส่ก็ได้ อ๋อ
อือหือ
โอ้ย กูตัวตั้งโดนเนาะ กติพอดอันนั้นเนี่ยงมต้องเศร้าป้าป่าก่อนนะครับ
แม่นบ่เธอ
นี่เมียปึกอย่างสี่เหรอครับ อืม
อ๋อ
กติมั่งสิเห็นเหมือนย่ามห้องกติมั่งสิไหม
โอ้โอ้
พอกันครับโจโรคจำนะครับน้องเขากติมาเบิ่งกันครับคุณเนี่ยกติมาประมูลพระครับในองค์นี้ปิดอยู่ที่สองหมื่นบาทโอเคครับโอเคปิดผ่านไปองค์ที่สอง สอบใหม่มือแรกเจอกัน มืออื่นมืออื่น ให้แม่มาก่อนครับบอกแม่เอาพระมาให้แม่ส่งพระมาอีกแม่ตันดอก
อืม
จักยี่สิบองค์แม่ตันดอกหาเงินออกรถก่อน <laughs> ออกแมงเฟอร์นิเจอร์อยู่ดอกขี่แมงคันใหญ่ๆอยู่
โพที่เจอไม่เต็มบ้านแล้ว
เออฟอร์จูเนอร์สำหรับว่าพิษ
<laughs>
กดหยุดบ้างฮะ
เออรีโมทก็น่าจะเพิ่มแสงผ่อนแสงสินะ
อ๋อกล้องกล้องกล้อง หยุด เออโอเค
เพริส
ได้อยู่ กูเมื่อยยังตลาดอาบน้ำอยู่ หนาอยู่ซกมกแนกหน่อยเลย อ้าวประเทศนี้เฮากระไดครับ ก็จะรีวิวปลา น้องไส้ว่าเอาปลาแห้งมาให้พุ่นนะ
อืม
หลายห่อเดี๋ยวปลาปกติกระได
น่ารักเนาะน้องกับมีความเป็นห่วงกล้องบางอย่างไงอลังการเลยตอง
ปลาเสียตอง อืม
ตองเอ้ย
โอ้หลายแผ่นอยู่ตอนนี้
หลายตัว
ในการในการเดี๋ยวจะทอดล่องกินเบิ่งโยคลิปหน้า ตำบักฮุง
เยยั่ว
อืม ก็ปลาแห้งข้าวเหนียวคำใหญ่ๆตุ้ยแล้วก็บี้ไม้กินมันนี้โอ้ยกินเองครับกินเองกินเอง
<laughs>
กติรีวิวรอบหน้าอันนี้ครับนี่ จักแผ่นน่ะปลาแห้งโอ้เป็นตาแสบเนาะ
โอ้เห็นน้อยๆนี่
อืมบ่กล้าเลีย
หายากแท้เด้ค่ะ
เลียบ่ได้ได้แบบนี้ ก้างตำลิ้นเอานี่หัวไอ้กระเดือดดงลงหมดแล้วข้าก็น้ำห้อนถือกันตัว
<laughs> แซ่บเด้อสิบอกนี่ปลาแห้งนี่
เจ๊ต้มกินแต่ปลาแห้งหลายมือแล้วนี่
เออ
พอดีน้องไส้วันรีวิวปลาแห้งให้ผมแน่ท่าน
ปลาแห้งเขื่อนลำปาวค่ะทุกคน
อืมเดี๋ยวจะสิบอกซื้อว่า รถไทยขี่ผ่านนะขี่น้ำเนี่ยพ่อใหญ่
<laughs>
<laughs> รถไทยก็สิขี่ผ่านเนี่ยเพราะว่าคนส่วนนี้กำลังไปวานเขา
หวานเขา
ผู้ใดว่างก็มาวานเขาซอยเด้อครับเด้อ
อืม
มืออื่นมือฮื้อนี่แหละ อีกที่หามือมาวานเขาซอยเนี่ย
อืม ฝากบอก
เลี้ยงเราเขา
เอฟ ซีด้วยค่ะ ที่สิเขามา
เลี้ยงเราเขาขวดน้อยดอก
<laughs> ไม้มันถึงมือมือวานเขาด้วยค่ะ
มามันถึงมือวานเขาเด้อครับเด้อ เอฟ ซี เด้อมาเล่นน้ำกระได มาวานเขาซอยผมเนี่ยคือที่มวนเนาะวานเขาเนาะถ่ายคลิปวานเขาไหมเนาะ
<laughs> เออ
ตีนต่ำกันวันนี้โอ้ยจะมาตีนต่ำเด้อ
<laughs>
เก็บคิง บ่หลายใหญ่ห้างหิวเขาแล้ว แต่ว่าคลิปนี้ก็จะไปซ้ำนี่ก่อนนะครับเพราะว่า มันจะได้หน่อยคลิป <laughs> อ่านกินหนาอย่างเดียวกูว่ามันเห็นหยังมากมาย <laughs> แอมแปรหากินง่ายครับถ่ายคลิปก็ได้กูเนี่ย
แอบเปียกหากินง่ายค่ะ <laughs>
จะได้ยางออกเงียบกับถ่ายคลิปได้หลายคลิปนึงเลยดิบ้าเหรอก็ต้องถ่ายท่านผู้ชมมวลน้ำห้องแต่เนาะ
เออ
มือกันนี่ละดีใจแล้วได้อันนี้
ค่ะ ถามมาหลายมือ
มักมักเจ้าหลายลูกไส้โอ้ยกูที่รอดกอดจะมาแรงเนี่ยว่า เห็นก็จะคนบ่เคยมีแท้มาปอบอยู่ดิแต่บ่เคยมีอีหลี
เอาบ่เคยมีอีหลี
อืมแล้วแต่ไปที่ว่านะบ่เคยมีกับเฮาก็มีแต่แรกไว้ซะก่อน มันจังสิเต้นได้ปกติเฮาก็ใส่ราคาอีหยังน่ะเดี๋ยวสิให้เบิ่งดอก ก็สิบอกเจ้าว่าการที่กี้ว่าถ้าเรามีคานี่เด้อ สิใจเบิ่งว่าทายพักกันตั้งกล้องแบบใดครับ
<laughs> เออเออไปไปเอามาเมืองไป
<laughs> เดี๋ยวรอบหน้าสิรีวิวปลาแห้งครับเฮาก็สิไว้ซ้ำนี้ซะก่อนจังพ้อกันอีก สี่ชั่วโมงจังสิลงอีกเที่ยนึงเหรอจังหน่อยล่ะอีกจังห้าชั่วโมงซะ
ตัดต่อประมาณสามปีครึ่ง
อืมก็ต่อสามปีกว่าครับ เจอกันกับ อี พี ต่อไปนี่คือ อี พี แรกครับของการส่งของกับป่าเฮาเจอกันกับ
ค่ะ
อี พี สองของโจโลกจำครับ
ฝากกดติดตามให้ด้วยค่ะ
ฝากกดติดตามกดรับซับตะไคร้กดไลค์กดแชร์บอกต่อๆกันต่อดากต่อแอวต่อก้นต่อทุกแนวบ๊ายบายครับ